วิธีการซ่อมฝ้าที่มีรอยแตกที่รอยต่อผนังนะครับ ช่างก็จะฉาบด้วยยิปซัมเข้าไปก่อนนะครับ ลูดไปเลยครับผม เพื่อให้มีตัวยึดเกาะนะครับ จากนั้นช่างก็จะใช้ผ้าฉาบครับ เป็นลักษณะผ้าไฟเบอร์ที่เป็นตะข่ายตะตะข่ายนะครับผม อ่า เสริมเข้าไปครับ มันจะแบ่งกึ่งกลางระหว่างผนังครึ่งหนึ่งฝ้าครึ่งหนึ่งเป็นลักษณะตัว แอล ครับ อ่า คือผ้าก๊อซนี้จะติดไปติดทั้งผนังแล้วก็ที่ฝ้าเพดานนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดออกครับ ก็รีดให้เรียบครับ เพื่อมิให้เป็นคลื่นนะครับ จากนั้นจะฉาบทับด้วยยิปซัมอีกครั้งหนึ่ง ฉาบเสร็จแล้วจะมองไม่เห็นเลยครับว่ามีวัสดุตัวนี้อยู่นะครับ อ่า นี่ครับ ฉาบทับเข้าไป ปิดผ้าฉาบอีกครั้งหนึ่ง อ่า โอเคครับ จากนั้นก็จะปล่อยไว้ให้ยิปซัมแห้งเลยครับผม สักหนึ่งวันฮะ แล้วก็ขัด แล้วทาสีได้เลยครับ ครับ วิธีการแก้ไขรอยแตกรอยต่อฝ้า เวลาชนกับผนังนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นรอยต่ออย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือฉาบด้วยผ้าไฟเบอร์นะครับ ผ้าฉาบฝ้าเฉพาะครับ อ่า รอยพวกนี้ก็จะหายไปครับ นี่นะครับ รอยแตก ส่วนนี้ ส่วน ส่วนนี้เป็นฝ้านะครับ ส่วนนี้เป็นผนังปูนครับ อ่า เดี๋ยวช่างก็จะทำการฉาบทับด้วยผ้าไฟเบอร์ จากนั้นก็ทาสีครับ รอยแตกร้าวพวกนี้ก็จะไม่มีให้เห็นแล้วครับ วิธีการ วิธีการก็เหมือนกันนะครับ จะแตกแนวนอนก็เหมือนกันครับ ก็ที่เป็นลักษณะแตกที่รอยต่อครับ เราก็จะปิดด้วยผ้าฉาบ อ่า ฉาบไปด้วยยิปซัมก่อนครับ ฉาบไปก่อน เพื่อที่จะให้มีตัวยึดเกาะครับ ต้องเป็นยิปซัมนะครับ เพราะว่าเวลาขัดแล้วทาสีเนี่ยมันก็จะเนียนไปกับสีครับผมอ่า นี่ครับ ผ้า ผ้าฉาบ แบ่งกึ่งกลางระหว่างเส้นที่มีรอยแตกแล้วนะครับ แล้วก็รีดด้วยเกรียงครับผม ไม่ให้ จากนั้นช่างก็จะรีดให้เรียบไม่ให้ผ้ามีรอยย่นรอยยับนะครับ เพราะว่าถ้ามีรอยย่นรอยยับนี่เวลาทาสีมันก็จะเห็น พอเรียบจากนั้นแล้วเราเขาก็จะปิดด้วยยิปซัมอีกทีหนึ่งครับ โอเค ทีนี้ ผ้านี่ก็จะทำหน้าที่ซับแรงยืดหยุ่นนะครับ กรณีที่ ฝ้ามีการขยับตัวขยายตัวหลังคาขยับตัวด้วยแรงลม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ผ้าตัวนี้ก็จะซับแรงตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดรอยร้าวครับผม นี่นะครับ วิธีการแก้ไข จากนั้นก็รอก็ปล่อยให้ ยิปซัมแห้งสักหนึ่งวันครับ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทราย แล้วก็ ใช้ขั้นตอนการทาสี ปกติได้เลยครับ